สวัสดีทุกๆคนจ้ามื้อนี้สาวสีชมพูพามาเที่ยวอีกแล้วจ้ะ อันนี้น้ำตกริมทางค่ะ สาวสีชมพูกำลังเดินทางไปเบอร์เกนพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปเบอร์เกนก็สิพากันไปแวะเที่ยวอันฟรัมก่อน แต่ว่าเมื่อคืนที่พากันมานอนอยู่อันเฟอร์ดราก็เลยขับรถสิออกไปก็เลยเห็นน้ำตกก็เลยชวนกันแวะมาเบิงจ้า บ่ต้องย่างไกลน้ำน้ำตกอยู่เนี่ยพี่น้องจอดรถเราย่างแค่สองนาทีก็ฮอดจ้ะบรรยากาศดีมากเลยพี่น้องยามมื้อเช้าฝนตกอยู่ก็จริงแต่ว่าฝนตกก็บ่หนาวดอกพี่น้อง น้ำใสใสพี่น้อง มีแม่น้ำไหลมาน้ำจ้ะพี่น้องนี่ เป็นเหมือนชายหาดลงเล่นได้เลยจ้ะตรงเนี้ย ฝนตกรินปรอยๆ เดี๋ยวสาวจีผู้เสียนหันหน้าไปกล้องไปให้เบิ่งอีกทางนึงเนาะพี่น้องเนาะ อู้สะพานสวยงามเนาะพี่น้องเนาะเป็นสะพานไม้ธรรมชาติ อุ้ยน้ำใสดีดีพี่น้องเบิ่งพุ่นล่ะ ใสกิ๊กเลยน้ำอ่ะ หมดคืนเลย ฟาร์มงัวจ้ะฟาร์มงัวอ๋อ โอ้ยอิจฉางัวเนาะงัวได้อั่น นอนอยู่กับธรรมชาติ มันฝนตกลิ้นสาวชมพู่ก็เลยถามมัน ทางย่างเข้ามานี่มันเป็นคล้ายๆโรงเรียน สอนเกี่ยวกับการเกษตรที่ใดบุพี่น้อง มันมีอั่นแปลงปลูกข้าวบาเล่อิหยังนำจั่งซี้นะ ก็เลยถามเขาเจ้า ว่าทางไปน้ำตกย่างไปทางใดเขาเจ้าเลยบอกย่างทางนี้ย่างไกลบ่ซั้นดอกถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่า อั่น หนึ่งนาทีก็ฮอดบางเที่ยก็สองนาทีใกล้ใกล้เราเลยหัวขวนสาวสีชมพูจ้ะพี่น้อง <laughs> พ่อบ้านย่างเข้าไปใกล้เลยพี่น้อง พ่อบ้านย่างเข้าไปถ่ายใกล้เลย สาวชมพู่อยากเข้าไปไอน้ำมันถือสาวชมพู่หนาวพี่น้อง อากาศดีๆมาเล่นน้ำได้เลยพี่น้องน้ำบ่ได้เลิกเด้นี่ใสใส น้ำใสคักจ้ะ น้ำใสอีหลี ตรงนี้เป็นหาดเลย พู้นน่ะน้ำใสอีหลีพี่น้อง น้ำบ่เลิกแล้วก็ใสพู้นน่ะ ตายตายป่าเห็ดก็มีเห็ดออกไปเนาะเนาะมันยัง มันยังเร็วอยู่เนาะพี่น้อง เพชรกระซบ อันนี้ อันนี้รถแก่ขี้งัวเด้เนี่ยพี่น้อง ขี้งัวไปอั่นใส่ต้นหญ้า